สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำส้มตำนะคะ อันนี้เขาเรียกตำไทยพี่น้องค่ะ เพิ่งเคยทำกินนะคะ ครั้งแรกที่เคยทำ ก็คงจะอร่อยนะคะ เคย เคยไปซื้อ แต่ว่าไม่เคยทำเอง ถามว่าเคยกินไหม เคยกินนะคะ ส่วนมากก็เราก็จะทำแบบตำอีสานบ้านๆเรานะคะ ค่ะ อันนี้เราลองทำดู ทำกินดู เอาชิมดูค่ะ อืม ได้ใจเลย แต่ว่าเราไม่มีกุ้งนะคะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติดีมากๆเลย อะไรจะอร่อยมากมายขนาดนี้ล่ะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน พี่น้องค่ะ เชิญทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราทำเยอะๆเลย ทำเยอะมาก รสกลมกล่อมนะคะ มีทั้งเปรี้ยว มีทั้งหวานนะคะ เผ็ดนิดๆนะคะ เพราะเราใส่พริกแค่หนึ่งเม็ดนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ